เหงาแล้วน้องไปแล้วไปแล้ว
เกิดอะไรขึ้นกับสามพี่น้องคิงตั้น วูดดี้และจูเนียร์ค่ะวันนี้
ไม่ต้องอยากเล่นกับเขาหรอก
ปกติจะเหงาๆตอนกลางวันนะจะเห่าเป็นเว้ลา
โอ้ใจกันดีเด อย่าเห่าอย่าเห่ามานี่มามามาหาแม่มา
แต่วันนี้ เห่าทั้งวันเลย ไม่ว่าใครจะเดินผ่านหน้าบ้านไม่ได้เลย
เสียงดัง อย่าเสียงดัง
วิ่งกรูกันทั้งวัน
มาทุกวันเลย
และตอนเย็นๆก็มีน้องหน้าบ้านมาเล่นมาผ่านหน้าบ้านให้สามพี่น้องได้ตื่นเต้นอีกแล้วค่ะ
เลย
อยากออกไปเล่นกับเขาเห่าเสียงดังมากเลย
เสียงดังเด้อ
ทั้งสามตัวนี่เห่าแบบสลับจังหวะเหมือนนัดกันมาเลยค่ะ คิงตั้นเปิดนำ
เอาแล้วนะไม่เอาแล้วนะลูกนะ
วูดดี้เห่าซ้ำเติม จูเนียร์ปิดจ็อบด้วยเสียงน้อยๆของเขานั่นแหละ
เฮ้ย เอาแล้ว
ใครจะไปซื้อของใครจะเดินผ่าน ใครจะวิ่งผ่านแม้แต่แมวแอบเดินผ่านก็ไม่รอดนะคะวันนี้นะ โดนหมด โดนหมด สามพี่น้องดัก
ไปแล้ว ไปแล้วน้องไปแล้วลูก
เหมือนเดิมเป๊ะ วันนี้ไม่รู้อยู่โหมดอะไรกัน แต่บอกเลยว่าบ้านนี้ไม่มีเหงาแน่นอน